เที่ยงแล้วนะคะ วันอาทิตย์จ้ะ บ่ได้ไปไสดอก ส่งลูกแล้วก็กลับมาบ้านแหละ มานั่งกินข้าวผู้เดียว นี่ก็จะกินส้มตำเหมือนเดิม จักสิกินหยัง ตำบักหุ่งนี่ล่ะ ตำเองค่ะ ตำเอง ตำเองเหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีลางเทื่อล่ะค่ะ ซื้อกิน แต่ว่าบักหุ่งอะ อยู่บ้านมันมี ก็เลยซื้อแต่ขนมจีนซื่อๆ แต่ว่าบักหุ่งเฮาก็มีอยู่ ปลาร้าเราก่อนก็พอมี นี่จ้ะ ตำเอาเจาะหนึ่ง แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ นี่ข้าวปุ้น หมู่บ้านนี่ ไปตลาดนัด นี่ ได้ข้าวเกรียบ เขาบอกว่าเป็นข้าวเกรียบปลาทูนะ ข้าวเกรียบปลาทูนี่แหละ ถุงประมาณ 20 บาท เลย สามถุง 50 แต่ว่าเฮาซื้อมาถุงหนึ่ง มาลองกินเบิ่งก่อนมันแซ่บบ่ นี่ ข้าวเกรียบปลาทู ประมาณนี้ ก็บ่มีกลิ่นปลาทูเลย ก็บ่มีกลิ่นน้ำปลาทูเลย สงสัยเขาก็สิเอาเนื้อปลาทูล่ะมาเฮ็ด เอากรอบๆ เอามากินกับตำบักหุ่งนี่ล่ะ ตำบักหุ่งเฮาก็ตำเอง กำหนดรสชาติที่เราอยากกินได้ แต่ใส่อันปลาร้าธรรมดานี่ล่ะจ้า ปลาร้าตามท้องตลาด ไป แล้วนี่ก็คือข้าวปุ้น กินมือนี่ละ มันค่อยแซ่บ กินผู้เดียว กินมือโลด ค่อยแซ่บ ต้องใส่ซ้อนอิหยังดอก เอา กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าล่ะ นะ เดี๋ยว ก็เฮามักเผ็ด มักเค็ม มักส้ม ก็ตำตามเฮานั่นแหละ ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบปลาทู ข้าวเกรียบก็คือข้าวเกรียบเนาะ จะว่าไง มันก็ออกมันๆ มันก็กินอยู่ กินกับส้มตำ กินกับแกล้ม กินกับ เป็นกับแกล้มก็ได้ ส่วนใครกินดอกเด้อ กินผู้เดียวนี่แหละ แซ่บผู้เดียว มันหยังเด้ ส่วนไปกินนำบ่แซ่บคือเก่า เพราะว่าเฮากินคนละรสชาติเนาะ มันบ่คือกัน ว่าสิบ่ใส่ซ้อน ก็ใส่คือเก่าหั่นล่ะ คนๆ ใส่กัน คนใส่กันเลยกับข้าวปุ้นให้มันเข้ากันเลย แซ่บไปเลย เนาะ พอกินอยู่ข้าวเกรียบเพิ่น กินกับข้าวปุ้น กินกับส้มตำ ได้ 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 ข้าวเกรียบปลาทู อร่อยค่ะ ขออนุญาตกินก่อนนะจ๊ะ